รวมธรรมะจากพระป่า ปัจจัตตัง รู้ได้เฉพาะตัว โดย หลวงปู่ชาสุภัทโท ปัจจัตตัง รู้ได้เฉพาะตัว พระพุทธเจ้าสอนว่า ให้รู้ด้วยตนเอง ให้เชื่อตนเอง ปฏิบัติจนเกิดความรู้สึกเห็นขึ้นมา จนไม่เชื่อคนอื่น ฉะนั้น พระพุทธเจ้าของเราท่านจึงตรัสว่า ความลังเลสงสัยทั้งปวงก็ตาม ความเคลือบแคลงทั้งหลายก็ตาม ความไม่ถูกต้องทั้งหลายก็ตามนั้น มันจะเหือดแห้งไป ในเมื่อเราปฏิบัติจนรู้เห็นเอง ท่านจึงเรียกว่า ปัจจตัง เวทิตโพวินยูหิ วินยูชนรู้ได้เฉพาะตัว ไม่ต้องเชื่อบุคคลอื่น พระพุทธเจ้าของเรา สอนอย่างนี้ มีพยานอย่างนี้ มีพุทโธแล้ว ไม่กลัวผี ไม่กลัวตาย โดยหลวงปู่ลี กุศลธโร มีพุทโธแล้ว ไม่กลัวผีไม่กลัวตาย ที่ให้บริกรรมพุทโธ ก็เพื่อไม่ให้จิต วิ่งไปตามอารมณ์ต่างๆ ถึงให้บริกรรมพุทโธไว้ ถ้ามีพุทโธแล้ว เสือก็ไม่กลัว ผีก็ไม่กลัว ไม่มีสิ่งที่กลัวเลย เพราะจิตไม่ได้ส่งออกไปข้างนอกเลย ให้อยู่แต่ภายใน ให้อยู่กับพุทโธ แต่ที่ทำให้เรากลัว ก็เพราะจิตของเรา คิดไปหาผี หาสิ่งที่เรากลัวที่นั่นที่นี่ ก็เลยกลัว บางครั้ง ตุ๊กแกปีนขึ้นขา ก็ว่าเป็นผี แล้วก็หลอกตัวเองไปเลย คิดอะไร เห็นอะไร ก็เป็นผีไปหมดเลย เพราะใจไม่มีพุทโธนะ ถ้าใจมีพุทโธแล้ว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ทั้งความเจ็บความตาย ถ้ามีพุทโธแล้ว หายไปหมด ฝึกเอาสมาธิ กับฝึกเอาสติ ต่างกันยังไง ผมเพิ่งกลับมาจากคอร์สเจริญสติ เลยจะบันทึกความเข้าใจไว้สักหน่อย อันหนึ่งเวลาเขียนเรื่องธรรมะ ก็ไม่ใช่ว่า ผมจะรู้เรื่องธรรมะเยอะ แต่คือผมชอบเล่าแค่นั้น ดังนั้น คำเตือน ห้ามนำไปใช้ตัดสินใจในทางจิตวิญญาณ นิยามคำว่าสติก่อน คำว่าสติในภาษาไทย จะไม่เหมือนที่ใช้ในพุทธธรรม คำว่าสติในภาษาไทย หมายถึงรู้ตัวอยู่ ตรงข้ามกับสลบ ส่วนสติในพุทธธรรม หมายถึงการอยู่กับปัจจุบัน อยู่ตรงนี้ รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น ในกายในใจเฉยๆ ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร ตรงข้ามกับสภาพแบบใจลอย ฝันกลางวัน โหยหาอะไรในอดีตหรืออนาคต กังวล ฟุ้งซ่าน หงุดหงิด เบื่อหน่าย หมดพลัง ลังเลตัดสินใจไม่ได้ เนื่องจากความกำกวมนี้ บางทีเราอาจใช้คำว่า ความรู้สึกตัวแทน คำนี้หลวงพ่อเทียนใช้แทนคำบาลีคือ สติสัมปชัญญะ ซึ่งแปลเป็นไทยตามตำรา และฟังไม่เข้าใจอยู่ดีคือ สติความระลึกได้ สัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อม รูปแบบ ผลลัพธ์ บทความนี้กำลังพูดถึงรูปแบบการฝึก เพราะกระบวนการฝึกก็ไม่ต่างกัน นั่งสมาธิดูลม จะเอาสมาธิหรือสติก็ได้ นั่งเคลื่อนไหว มือจะเอาสติหรือสมาธิก็ได้ ต่างกันที่วางใจอย่างไร สติกับสมาธิ บทความนี้ไม่ได้เปรียบเทียบเรื่องผล เพราะทั้งสติและสมาธิก็จำเป็นทั้งคู่ มีสมาธิทำให้โฟกัสอย่างเดียวได้ทันที และทำให้ได้ความสุขที่ยิ่งกว่าความสุขจากวัตถุ มีสติทำให้จัดการความคิดและความรู้สึก ยามที่เราใช้ชีวิตประจำวัน หรือเผชิญวิกฤตได้ เวลาทำงานเราต้องใช้สมาธิ แต่งานก็ต้องมีอุปสรรคและความล้มเหลว สติทำให้เราไม่เครียดกับปัญหาเหล่านั้น มันทำให้เราเอาชนะความทุกข์ได้ สมาธิเป็นศาสตร์โบราณของศาสนาพราหมณ์ที่เจ้าชายสิทธัตถะได้เรียนจนชำนาญ ส่วนความจริงว่าการรักษาความรู้สึกต่อเนื่อง เป็นทางเดียวที่จะเอาชนะความทุกข์ เป็นการค้นพบของพระพุทธเจ้าในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว ฝึกสมาธิ เราฝึกเอาสมาธิด้วยการเพ่งอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นลมหายใจ หรือวัตถุ หรือการเคลื่อนไหวของท้อง หรือมือที่กำลังเคลื่อนไหว หรือเท้าที่กำลังเดินก็ได้ แต่ต้องรู้แค่อย่างเดียว ถ้ากลัวใจมันจะคิดเพิ่ม เสียงบริกรรมในหัวเข้าไปอีกอย่าง ถ้าเรากลัวว่าเห็นอะไรแล้ว มันจะคิดก็หลับตา แต่บางแนวทาง เช่นท่านพุทธทาสก็ไม่ได้ให้บริกรรม และจะลืมตาก็ได้ เป้าหมายที่เราตั้งใจคือ พาใจไปให้ถึงความสงบ หยุดความคิดให้ได้ แล้วสมาธิก็จะพัฒนาลึกขึ้นไป พอได้สมาธิขั้นสูง แล้วนักปฏิบัติก็จะนำกำลังสมาธิไปเรียนรู้จิตใจจนเอาชนะความทุกข์ได้ แต่ชาวบ้านที่ต้องทำงานเลี้ยงครอบครัว จะลำบากที่จะได้สมาธิชั้นสูง เพราะมีเรื่องให้เครียดได้ทุกวัน ไม่เหมือนพระป่าที่ฝึกกันไม่กี่ปีก็ทำได้แล้ว เพราะท่านอยู่ในป่า และทำอย่างนี้อย่างเดียว ทุกวันเกือบทั้งวัน ฝึกเอาสติ การฝึกเอาสติ วิธีการดูภายนอก อาจไม่ต่างจากการฝึกสมาธิเลยก็ว่าได้ แต่เนื่องจากเป็นการฝึกเพื่อนำสติไปใช้ในชีวิตประจำวัน แนวทางของหลวงพ่อเทียนจึงมีรูปแบบที่เหมือนปกติ ลืมตาและไม่ได้บริกรรมอะไรอยู่ในใจ เพราะถ้าทำสองอย่างนี้คงทำงานไม่ได้ แค่อยากออกจากห้องก็ไม่ได้แล้ว แนวทางของหลวงพ่อเทียนยังให้เคลื่อนไหวตลอดเวลา มีแพทเทิร์นในการเคลื่อนมือเวลานั่ง ความเคลื่อนไหวนั้นหยาบมาก เลยดูง่ายกว่าลมหายใจที่จมูกหรือท้อง การไม่หลับตาทำให้ไม่หลับง่าย และเปิดโอกาสให้สิ่งที่เราเห็นเข้ามาในใจได้ตามปกติ การไม่บริกรรมหรือนับทำให้เราได้รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจโดยตรง และเปิดโอกาสให้เราเผลอคิดได้ตามปกติ เป้าหมายที่เราตั้งใจคือ รับรู้ความรู้สึกตัวเฉยๆ ไม่ใช่มือเท้า ไม่ได้ต้องการสภาวะไหน ไม่ได้ต้องการให้มันหยุดคิด จะสงบหรือเผลอคิดก็ไม่ใช่ประเด็น ที่สำคัญคือ คิดก็รู้ เผลอก็รู้ ทำไมต้องสนใจดูความคิดด้วยสติ แทนที่จะกำจัดมันด้วยสมาธิ เพราะความทุกข์ใจมาจากความลักคิดที่เกิดขึ้นเอง ไม่ได้มีเจตนาเสมอ เวลาฝึกสติ ทุกครั้งที่เราเผลอ แล้วเราก็จะได้เข้าใจในการทำงานของความคิด เราก็จะเริ่มรู้สึกว่า เราไม่ต้องการให้ราคามันก็ได้ เพราะมันทำงานของมันเองตลอดเวลา เราควบคุมมันไม่ได้เลย แล้วเราจะไปรับผิดชอบ หรือซีเรียสกับเนื้อหาของมันทำไม ระหว่างที่ฝึกสติ เราจะไม่เพ่งโฟกัสไปที่มือ เท้า ลมหายใจ ถ้าทำแบบนั้น โลกจะเหลือแต่มือ แต่เท้า หรือลม ฝึกสติก็คือการรู้ตัวเฉยๆ ไม่ได้ดูมือดูเท้า หรือลม ขณะนั้นมีอะไรเกิดขึ้นจากภาพ เสียง ความรู้สึก เราก็จะรับรู้หมด ฟังคนพูดได้สนทนาได้ และอาจารย์ก็มักจะสอนให้คุยกันด้วย เพื่อสอบ ขณะที่กำลังปฏิบัติอยู่ เพื่อเราจะได้ไม่เพ่งไปที่เดียว ซึ่งจะทำให้ได้สมาธิ พอทำเป็นแล้ว เราก็ใช้ชีวิตแบบนั้นไปตลอดทั้งวัน จะเดินทาง ขับรถ ทำงาน กินเที่ยว พักผ่อน ก็รู้บ้างเผลอบ้าง ไม่เลิก ประคองความรู้สึกตัวไปตลอด มันจะค่อยๆติดเป็นนิสัย จนใจรู้ตัวเองได้ โดยเราไม่ต้องประคอง แล้วความทุกข์ก็จะหายไปถาวรส่วนหนึ่ง จนความรู้สึกตัวกลายเป็นสันดาน ใจรู้ตัวเองตลอดเวลา ไม่เผลอเลย ความทุกข์ก็จะหายไปหมดอย่างถาวร ประโยชน์ของการมีความรู้สึกตัวมากๆ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องรอจนความรู้สึกเป็นนิสัย แล้วถึงจะได้ผลจากการฝึกสติ แค่กลับจากคอร์สก็เห็นได้ว่าตัวเองใจเย็นมาก อะไรเกิดขึ้น มีเวลาเหลือเฟือที่จะคิดก่อนโต้ตอบทางกายวาจาหรือใจ สภาพแบบนั้นจะหายไปในไม่กี่วัน ถ้าไม่รักษาไว้ ดังนั้นคนที่ชอบตัวเองแบบนั้น ก็จะประคองมันไว้ โดยการรู้บ้าง เผลอบ้าง ไม่เลิก และจัดเวลาฝึกในรูปแบบเหมือนในคอร์สทุกวัน ประโยชน์ของการฝึกสติ ความรู้สึกตัว คือเวลาเจอเรื่องที่ไม่เป็นไปตามต้องการ แล้วเราจะจัดการความคิดได้ ไม่ต้องคิดวนเวียนอยู่ตรงนั้นเป็นนาที หรือชั่วโมง วัน ปี สมมุติโดนขับรถปาดหน้า ก็โมโหไม่กี่วินาทีก็พอ เพราะนานกว่านั้นก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เอาใจไปขับรถต่อจะดีกว่า สรุปว่า ตะวันตกกำลังเห่อการฝึกความรู้สึกตัวกันมาก แม้ในระดับองค์กร เช่น Google เริ่มมีศูนย์ให้พนักงานฝึก แต่บ้านเราจะสอนให้เด็กๆฝึกสมาธิกัน ซึ่งฝึกในโรงเรียน แบบนั้นจะไม่ได้ทั้งสติและสมาธิ แต่จะได้เด็กที่เกลียดวิชาพุทธศาสนาแทน ดังที่ได้เห็นในคนรุ่นใหม่ยุคนี้ จะชวนมาฝึกสมาธิก็ยากแล้ว เพราะนึกภาพโดนบังคับให้นั่งนิ่งๆ ตอนเด็กๆ แต่ถ้าเบื่อความเครียดและความทุกข์ชนิดต่างๆ ก็ไม่มีวิธีอื่นที่จะเอาชนะมัน